รีบทำเลย ใครที่อายุลงท้ายด้วยเลข 3 5 6 9 เช่น อายุ 19 ปี 23 ปี 25 ปี 26 ปี 29 ปี 33 ปี 35 ปี เป็นต้น ให้เตรียม เช่น พระเงิน พระทอง อย่างละ1 องค์ พร้อมดอกไม้ ธูป เทียน ข้าวปลาอาหารคาวหวาน จัดของให้เสร็จ แล้วถวายของทั้งหมดก่อนใส่บาตรไว้ที่หิ้งพระ จุดธูป3 ดอก ตั้งนะโม3 จบ แล้วกล่าวว่า ลูกขอบูชา พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ลูกใส่บาตรพระเงิน พระทองในวันนี้ ขอสะเดาะเคราะห์แก้กรรม ต้อนรับอายุ ให้ระบุอายุให้หนักกลายเป็นเบา แล้วปักธูปกราบ3 ครั้ง จึงลาเอาของทั้งหมดไปใส่บาตร เสร็จแล้วให้รีบกรวดน้ำทันที กรวดน้ำ ตั้งนะโม3 จบ บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำบุญใส่บาตร พระเงิน พระทองในวันนี้ ขอให้แม่พระธรณี แม่พระคงคา มาเป็นทิพยาน ลูกทำบุญรับอายุ ระบุอายุของตนเอง ขอให้หนักกลายเป็นเบา ขอให้ลูกโชคดีตลอดไป จากนั้นให้แผ่เมตตาให้กับตัวเอง และแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ การแผ่เมตตาให้สัตว์เล็กสัตว์น้อย ควรให้ เพราะความไม่ตั้งใจจะเหยียบมด ยุง แมลง การแผ่เมตตาให้ทั่วจักรวาลหมด เป็นการรวมบุญกุศลของท่านเอง ถ้าใครที่ดวงตกมากๆ ให้แผ่เมตตาให้ตนเองมากๆ บางท่านก็แผ่ให้กับผู้อื่นจนลืมแผ่เมตตาให้กับตนเอง ตัวเราอย่าลืมว่าต้องมีบุญบารมีที่แก่กล้าจริงๆ จึงจะช่วยให้ผู้อื่นได้ การสร้างพระประธานองค์ใหญ่เพื่อต่ออายุให้ตนเอง เพื่อเป็นการส่งดวงวิญญาณเจ้ากรรมนายเวรทุกภพทุกชาติ และที่กำลังตามมาอยู่ก็ดี เวลาเจ็บป่วยทรมานมากๆ ก็คุยกับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ด้วยการจุดธูปกลางแจ้ง3 ดอก ตั้งนะโม3 จบแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอขมากรรมทั้งหมดทุกภพทุกชาติ จะสร้างพระและทำบุญเลี้ยงพระด้วยอาหารคาวหวาน เพื่อส่งดวงวิญญาณให้ไปเกิด ขออโหสิกรรมให้ขาดจากกันเดี๋ยวนี้ ขอให้หายเจ็บป่วย หายจากโรคภัย และต่ออายุขัย จากนั้นภาวนาสั้นๆว่า นะโมพุทธายะ เพื่อให้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ท่านช่วยส่งพลังบุญให้เจ้ากรรมนายเวร ถ้ามีจิตศรัทธาแรงกล้า ถวายชีวิตกับพระพุทธศาสนาจะได้ผลเร็วกว่าที่คาดคิด แล้วมีสัจจะ มีทาน ศีลห้า ภาวนาด้วยการสวดมนต์สม่ำเสมอ ผู้นั้นจะสมหวังทุกประการ